กำเนิดฮีโร่สายดาร์กในชุดสีแดง ปี หนึ่งเก้าเจ็ดหนึ่ง คือยุคทองของเหล่าฮีโร่ญี่ปุ่น อุลตร้าแมนกำลังโด่งดัง ไอ้มดแดงกำลังเกิดขึ้น แต่ในเวลาเดียวกันซูบุระยะโปรดักชั่นส์ผู้ให้กำเนิดอุลตร้าแมนกลับเผชิญปัญหางบประมาณอย่างหนัก พวกเขาจึงสร้างโปรเจกต์ประหยัดงบแบบสุดทาง รายการยาวแค่ ห้า นาที ฉายคั่นรายการเด็กตอนเช้า โปรเจกต์นั้นคือ redman ฮีโร่สีแดงผู้โผล่มาจัดการไคจูแบบไม่ถามเหตุผล เนื้อหาเรียบง่าย จนแทบไม่มีพล็อต redman คือฮีโร่จากต่างดาวที่มาอย่างโลก เพื่อล่าและกำจัดสัตว์ประหลาด ซึ่งโผล่มาแบบไม่มีปม ไม่มีพื้นหลังใด ๆ และที่สำคัญ สัตว์ประหลาดทุกตัวคือชุดเก่าจากซีรีส์อุลตร้าแมนยุคก่อน เป็นการรีไซเคิลครั้งใหญ่เพื่อลดต้นทุนแบบสุดๆ สไตล์การต่อสู้ ดิบ เถื่อน รุนแรง และไม่อ่อนโยนแม้แต่นิดเดียว redman ไม่ใช่ฮีโร่ยิ้มสวย ใช้ท่าแสงเท่ๆ หรือเทศนาเรื่องความถูกต้อง เขามาในสไตล์ นักเลงลงทุ่งหญ้าที่เน้นโจมตีแบบไม่ปราณี เขาจะเป็นฝ่ายเปิดใส่สัตว์ประหลาดก่อนเสมอเมื่อเขาพบเจอ ขอแค่เป็นสัตว์ประหลาดไม่ว่าหน้าไหน เขารับจบทุกตัว ไม่พูด ไม่เปิดตัว ไม่เตือน สู้เลย Red Arrow คืออาวุธหลัก คล้ายหอกกระบองสีแดง ใช้ฟาด แทง ปะทะโดยไม่ลังเล ท่าไม้ตายคือ จับไคจูทุ่มซ้ำๆ กระแทกพื้นจนกว่าจะหยุดดิ้น บางครั้งถึงขั้นใช้หอกเสียบจนไคจูนิ่งไปต่อหน้าต่อตา ฉากการต่อสู้เกิดในที่โล่งเช่น เหมืองหิน หรือพื้นหญ้ารกร้าง พร้อมกับความรู้สึกเหมือน redman ล่ามากกว่าปกป้องโลก ด้วยโทนการต่อสู้ที่โหดจนผิดคาด แฟนยุคหลังที่มาดูถึงกับตั้งฉายาให้เขาว่า ฮีโร่ฆาตกร The Red Killer มรดกของฮีโร่ผู้ดิบที่สุดในจักรวาลโทคุซัตสึ แม้จะเป็นซีรีส์สั้นๆ ทำด้วยงบเหลือใช้ แต่ redman กลายเป็นตำนานเฉพาะทาง เป็นด้านมืดของจักรวาลโทคุซัตสึที่ทั้งประหลาด ดิบ และมีเสน่ห์จนคนรุ่นหลังหลงรัก ในอเมริกายังถึงขั้นทำ comic ชื่อ redman The Kaiju Hunter นำเสนอเขาในฐานะนักล่าไคจูผู้โหดเหี้ยมอย่างเต็มรูปแบบ สุดท้ายแล้ว redman คือหลักฐานว่า ฮีโร่ไม่จำเป็นต้องสง่างามเสมอไป และบางครั้ง ฮีโร่ก็อันตรายยิ่งกว่าสัตว์ประหลาดที่เขากำลังจัดการด้วยซ้ำไป